จตุจักรซบเซาสัญลักษณ์ของภัยพิบัติทางเศรษฐกิจจากมาตรการโควิด รัฐบาลทบทวนนโยบายไม่เยียวยาเกษตรกรกลุ่มเหยื่อภัยแล้ง อนุโลมจ่าย 5,000 ขวางเปิดสภา แผนลับเพื่อการสืบทอดอำนาจระบอบประยุทธ์
สวัสดีครับ พบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ OverviewExtra ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ วันนี้ข่าวใหญ่ที่ต้องถือว่าเป็นข่าวซึ่งสะเทือนคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ คือเรื่องของการที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งกลุ่มคนที่ต้องใช้คำว่าเป็นทรชนนะครับ ทั้งสิ้นประมาณ 7 คนประกอบด้วยครู 5 คนและกลุ่มรุ่นพี่ศิษย์เก่าอีก 2 คนนั้นทำการข่มขืนเด็กนักเรียนผู้หญิงวัย 14 ปีนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับการเปิดเผย และตอนนี้ก็มีรายงานครบถ้วนแล้วว่าการข่มขืนนั้นเป็นการข่มขืนที่ต่อเนื่องเกิดพฤติกรรมซ้ำซากในจุดต่างๆของโรงเรียน รวมทั้งมีการถ่ายคลิปไว้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วตกตะลึงคือการข่มขืนพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาพักเที่ยงของโรงเรียนนะครับ หลายครั้งเกิดขึ้นในเวลาเลิกเรียน หลายครั้งเกิดขึ้นในวันหยุดที่กลุ่มครูทั้ง 5 คนมีการออกอุบายล่อลวงเด็กผู้หญิง ไปข่มขืนกระทำชำเราหากไม่ยินยอมก็ มีการใช้กำลังนะครับ รวมทั้งมีการข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมให้มีการข่มขืนก็จะทำให้เกิดการซ้ำชั้น จนเด็กเกิดความหวาดกลัวนะครับ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผย โดยที่คุณยายของเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวเล่าให้ฟังว่าการข่มขืนทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วจนกระทั่งถึงมีนาปีปัจจุบันนะครับคุณยายเพิ่งทราบเรื่องจากหลานในเดือนพฤษภาคมปีนี้ หลังจากนั้นก็ทันทีที่ทราบเรื่องนะครับ คุณยายก็พาหลานไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มครู และรุ่นพี่ที่สถานีตำรวจภูธรผึ่งแดดจังหวัดมุกดาหารทันทีนะครับ ตอนนี้ตำรวจก็ได้มีการออกหมายจับทั้ง 7 คนนะครับทรชนทั้ง 7 คนเรียบร้อยแล้ว เป็นครู 5 นะครับ แล้วก็เป็นเด็กนักเรียนรุ่นพี่ 2 โทษฐานกระทำชำเราเด็กผู้หญิงอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นการโทรมเด็กหญิงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี จากบิดามารดาผู้ปกครองด้วยล่าสุดนั้น ความคืบหน้าในส่วนของการศึกษาเรื่องของการที่ครูข่มขืนเด็กนักเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีการถ่ายคลิปเก็บไว้นั้น ทางปลัดกระทรวงศึกษาได้เปิดเผยนะครับ ว่าศึกษาธิการจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยครูท่านดังกล่าว ซึ่งตอนนี้มีการเปิดเผยแล้วนะครับ ว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะครับ หลายคนเป็นครูใหญ่ครูผู้ใหญ่ระดับครูชำนาญการรับเงินเดือนเกือบ 30,000 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกระทรวงนั้นมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่า ได้รายงานรัฐมนตรีแล้วนะครับว่าให้ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับศึกษาธิการยืนยันว่ารับไม่ได้นะครับแล้วก็จะเตรียมตัวที่จะดำเนินมาตรการในการไล่บุคคลดังกล่าวนะครับออกจากราชการรวมทั้งพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูด้วยเรื่องความคืบหน้าทางคดีก็เดินหน้ากันต่อไปนะครับแต่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือกระแสการเกิดขึ้นของคนบางกลุ่มนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นมนุษย์ที่มีตรรกะวิบัติในการปกป้องกลุ่มคนซึ่งโซเชียลมีเดียบางคนใช้คำว่า7ทรชนนะครับหรือว่าใน Twitter นะครับก็มีการเกิดแฮชแท็กว่า7ครูข่มขืนเด็กซึ่งจริงๆแล้วคนข่มขืนคือไม่ใช่ครูทั้ง7คนแต่ว่าเป็นครู5นะครับแล้วก็นักเรียน2คนนะครับปฏิกิริยาที่น่าตกใจและน่าเศร้าสลดใจสุดคือปฏิกิริยาจากคนในวงการครูหรือคนในวงการที่ใกล้ชิดกับครูทั้ง5คนดังกล่าวซึ่งส่วนใหญ่ออกมาแสดงความเห็นในเชิงโจมตีเด็กคนดังกล่าวนะครับเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวว่าน้องที่ถูกข่มขืนนั้นมีคนหนึ่งโพสต์ว่าคนที่โรงเรียนรู้ดีค่ะว่าน้องเป็นยังไงน้องให้การเกินจริงครูผิดจริงค่ะแต่ครูไม่ได้ผิดถึง5คนนะครับบางคนก็บอกว่าแล้วเด็กนักเรียนไปบ้านพักครูทำไมถ้าเด็กไม่เต็มใจจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ เพจของสภานักเรียนก็มีการบอกว่ารักโรงเรียนแห่งนี้ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับรวมทั้งการโจมตีว่าเด็กยินยอมยิ่งไปกว่านั้นมีคนที่เป็นบุคลากรในวิชาชีพครู เพื่อนร่วมสังกัดกับ7คนดังกล่าวนะครับออกมาโพสต์ ว่าพี่ไม่อายที่มีพวกเธอเป็นน้องๆนะครับน้องของพี่ทำงานเก่งมีน้ำใจทำความดีเพื่อสังคม มาเยอะแยะเพียงแต่ขาดสติและตระหนักถึงความเป็นครูน้อยไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้น้องๆสู้เพื่ออยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอย่างน้อยพวกเธอมีพี่โอะคนนี้ที่เข้าใจเธออยู่นะเบโอะขอเป็นกำลังใจให้น้องชายทุกคนและเป็นอีเบะของพวกเธอต่อไปผมไม่รู้เบโอแปลว่าอะไรนะครับแต่คนนี้เขาเรียกตัวเองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่ามกลางความไม่พอใจของสังคมต่อการข่มขืนนะครับน่าตกใจว่ายังมีมนุษย์บางประเภทที่มีตรรกะวิบัติอยู่ว่าการข่มขืนเป็นเรื่องปกติและการที่ครูข่มขืนเด็กการที่ครูล่อลวงเด็กใช้กำลังบังคับเด็กถ่ายคลิปเด็กจนทำการข่มขืนต่อเนื่องเป็นหมู่คณะเป็นเวลา1ปีนั้นเกิดจากความยินยอมพร้อมใจของเด็กได้นะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตระหนกและเป็นตรรกะวิบัติของคนซึ่งอยู่ในวงการการศึกษาอย่างยิ่งยวดนะครับเรื่องแบบนี้คนที่ต้องรับผิดชอบคือใครนะครับศึกษาธิการต้องมีบทบาทในการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยด่วนนะครับเร่งตรวจสอบว่ามาตรการต่างๆในโรงเรียนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมีการเปิดโอกาสมีเงื่อนไขให้มันมีการข่มขืนเด็กได้อย่างต่อเนื่องเป็นไปได้อย่างไรที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืนอย่างต่อเนื่องโดยครูและพวกครูโดยที่เด็กไม่มีกลไกในโรงเรียนในการปกป้องครูเลยนะครับกลไกในการดูแลเด็กหายไปไหนสภาพจิตใจสภาพร่างกายของเด็กในเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับนอกจากนั้น บทบาทของกระทรวงบทบาทของโรงเรียนนะครับจะต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจกับกระบวนการยุติธรรมอย่างเดียวนะครับศึกษาธิการต้องมีบทบาทในการดูแลความปลอดภัยของเด็กแล้วก็เยียวยาเด็กในระยะยาวด้วยนะครับคนในสังคมเองที่มีอคติกับเด็กที่ถูกข่มขืนนั้นก็ควรจะมีสำนึกนะครับว่าเด็กที่ถูกข่มขืนคือเหยื่อนะครับมุมมองว่าเด็กที่ถูกข่มขืนถ้าถูกข่มขืนบ่อยไปว่าเด็กสมยอมนั้นเลิกได้แล้วนะครับการข่มขืนคือการใช้กำลังประทุษร้ายทางเพศนะครับคนที่ถูกข่มขืนหลายกรณีถูกข่มขืนนานเพราะว่าไม่กล้าเปิดเผยตัวกว่าจะมีความกล้าออกมาเปิดเผยตัวนั้นต้องตัดสินใจต้องคิดเยอะเพราะฉะนั้นการที่เด็กถูกข่มขืนนานไม่ได้แปลว่าเด็กสมยอมนะครับนี่คือตรรกะวิบัติที่ใครก็ตามคิดแบบนี้น่าละอายนะครับมีข้อมูลที่น่าตกใจนะครับผู้สื่อข่าวพบว่าการข่มขืนของก๊วนครู7ทรชนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกแต่มีการข่มขืนเด็กคนอื่นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ด้วยครับ
เก่าโรงเรียนนี่ได้ยินข่าวแบบนี้เป็นได้
มันก็มีมาแต่หึงแล้วจ้ะ
ฮะ
มันก็มีมาแต่หึงแล้ว
อืม เห็นว่าเกิดแต่ปี62แม่นบ่
แม่นจ้ะ รุ่นต่อรุ่นน่ะ แต่บ่มีไผเฮ็ดอิหยัง
อืม บ่มีไผเห็นหยังได้เลยแม่นบ่
เด็กน้อยเขาก็บ่กล้าบอกบ่กล้าแจ้งความเขาก็อายพร้อม
เพราะแต่ตอนนี้เรื่องมันแดงมาแล้วนี่เฮามีความรู้สึกแบบใดเนี่ย
บ่ศรัทธาเลย
เบิดศรัทธากันคู่
หนูก็ดีว่าที่หนูจบออกมาก่อน
อืม เบิดศรัทธากับโรงเรียนเลยแม่นบ่
จ้า เหลียวเบิ่งหน้าครูหนูก็บ่อยากเหลียว
ไอ้ครูคนนี้เพิ่นสอนมาจากปีแล้วพี่
เอ้า เราเอากล้อง
บ่ครูคนนี้เพิ่นสอนมาจากปีแล้ว
ครู
ครูที่มีเรื่องไงครับ
บางคนก็เพิ่งย้ายมาเนาะ บางคนก็อยู่มาหึงจ้ะแต่บางคนก็เพิ่งย้ายมาบางจ้ะ พวกหนูก็บ่รู้หยังมากปานใดจ้ะ
ครับ
อืมป้าคักเนาะกับโรงเรียนน่ะ
บ่จักความสิเว้าค่ะ
หนูย้านเอาไปสมัครงานเขาสิรับหนูอยู่บ่
อืม
ไปหั้นไปนี่ก็อยากอายเขาเลย จบจากดงหมอน
การข่มขืนเด็กคืออาชญากรรมนะครับยิ่งเป็นการข่มขืนที่ต่อเนื่องโดยบุคคลหลายต่อหลายคนยิ่งคืออาชญากรรมที่มีความต่อเนื่องนะครับสิ่งที่กระทรวงต้องทำคือการดำเนินคดีอย่างเข้มข้นรวมทั้งมีบทบาทในการสนับสนุนให้เด็กเข้าสู่กระบวนการเยียวยานะครับสิ่งที่สังคมต้องทำนะครับความเข้าใจเรื่องการข่มขืนเลิกคิดได้แล้วว่าการข่มขืนจะเกิดจากการเด็กสมยอมนะครับการข่มขืนถ้าเกิดซ้ำถ้าเกิดบ่อยไม่ได้แปลว่าเด็กยอมแต่คือสัญลักษณ์ว่าเด็กถูกข่มขู่จนไม่มีทางเลือกนอกจากยอมให้คนที่เป็นอาชญากรในคราบครูและรุ่นพี่ข่มขืนอย่ามีตรรกะวิบัติว่าคนที่ถูกข่มขืนนานคือยอมไม่ใช่นะครับคนที่ถูกข่มขืนคือคนที่เป็นเหยื่อและเหยื่อคือคนที่สังคมต้องปกป้องนะครับเรื่องของกระทรวงเกษตรหรือการเยียวยาประชาชนที่ล่าช้านะครับเราพูดเรื่องนี้กันมา3วันแล้วว่า ที่ผ่านมามันมีสัญญาณที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเยียวยาเกษตรกรแต่กลับเกิดขึ้นคล้ายๆกับความล่าช้าในการเยียวยาประชาชนในส่วนของกระทรวงการคลังที่มีปัญหาเยียวยาล่าช้ามีปัญหาเรื่องประชาชนหลายกลุ่มไม่ได้รับการเยียวยาตกงานตั้งแต่ 18 มีนาจนถึงตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วก็ยังไม่ได้รับการเยียวยานั่นคือปัญหาในส่วนของกระทรวงการคลังที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้สถานการณ์ของกระทรวงการคลังนั้นหลายอย่างก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ตกงานตั้งแต่ 18 มีนารัฐบาลบอกว่าจะให้เงินภายใน 15 พฤษภาแต่ว่าสัญญาณของการให้เงินครบนั้นก็ต้องไปดูกันว่า 15 พฤษภาจะได้ครบหรือไม่อย่างไรนะครับเรื่องของประกันสังคมก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการของรัฐในการเยียวยานั้นมันมีปัญหาคล้ายๆกันนั่นคือรัฐบาลไม่ยอมใช้วิธีเยียวยาประชาชนทุกคนแต่ว่าใช้วิธีตั้งเกณฑ์ในการเยียวยาว่า <coughs> จะเยียวยาใครและไม่เยียวยาใครซึ่งทำให้เกิดปัญหาว่ามีประชากรจำนวนมากไม่ได้รับการเยียวยาจากกติกาที่รัฐบาลตั้งหรือกติกาที่สบคตั้งนะครับ2 วันก่อนผมได้เล่าให้ผู้ชมฟังไปนะครับว่าได้รับรายงานจากผู้ชมท่านหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่าในพื้นที่ของท่านนั้นเกิดเหตุการณ์ที่เกษตรอำเภอไม่ยอมให้การ เยียวยาประชาชนนะครับกลุ่มเกษตรกรโดยบอกว่าถ้าปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำการเพาะปลูกนะครับก็จะไม่ได้รับการเยียวยา 5,000 บาทตามที่กระทรวงระบุไว้นะครับตอนนั้นก็มีการอ้างว่า คนที่ปีที่แล้วไม่ได้เพาะปลูกเนี่ยก็คือคนที่หมดคุณสมบัติของการเป็นเกษตรกรนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะการที่เกษตรกรไม่ได้เพาะปลูกเพราะเกิดภัยแล้งเนี่ยเขาก็ลำบากอยู่แล้วเขาก็ยากจนอยู่แล้วเขามีภาระหนี้สินอยู่แล้วกระทรวงจะใช้เรื่องที่เกษตรกรเจอปัญหาภัยแล้งจนไม่เพาะปลูกไม่สามารถเพาะปลูกได้กลายเป็นเหตุในการไม่จ่ายเงินเยียวยามันจะเป็นการซ้ำเติมเกษตรกรที่ยากจนที่สุดจากภัยแล้งจนไม่ได้รับการเยียวยาหรือไม่นะครับพูดเรื่องนี้กันมา2 วันนะครับแล้วก็เรียกร้องกันมาตลอดว่าเรื่องนี้2คนที่ต้องคุยกันก็คือคุณอุตตมะและคุณเฉลิมชัยรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งต้องหาทางปรับมาตรการนะครับว่าหลักการใหญ่คือเกษตรกรต้องได้รับการเยียวยา 5,000 บาทคล้ายๆกับกลุ่มเยียวยา 5,000 ของคลังมันหลักการใหญ่เป็นแบบนี้เนี่ยอย่าไปหาเรื่องอย่าไปหากติกาจนเกษตรกรไม่ได้รับการเยียวยานะครับวันนี้ถือว่าสิ่งที่สังคมสิ่งที่พูดกันมาหลายวัน 2-3 วันพูดนั้นประสบความสำเร็จแล้วนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาสารภาพนะครับออกมาปรับนโยบายแล้วว่าเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรแต่ปีที่แล้วนะครับไม่ได้ทำการผลิตนะครับก็จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรกลุ่มนี้ได้รับเยียวยา 5,000 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการปรับนโยบายครั้งสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากสังคมวิพากษ์วิจารณ์แต่เรื่องการแก้ระเบียบนะครับกระทรวงเกษตรไม่ขอแก้ระเบียบแต่ใช้วิธี ก็ไม่รู้จะชมดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เป็นแบบนี้คือเขาบอกอย่างนี้ว่าต่อไปนี้นะครับภายในตอนนี้ในเมื่อกติกามันบอกว่าเกษตรกรที่ไม่เพาะปลูกปีที่แล้วเกิน15วันเนี่ยไม่ใช่เกษตรกรก็ขอให้เกษตรกรทุกคนนะครับไปขอเอกสารทบพ01ภายในวันที่15แล้วหลังจากนั้นก็รีบไปเพาะปลูกให้ครบ15วันซะแล้วก็ไปแจ้งยืนยันกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับแล้วเกษตรอำเภอก็จะทำการบันทึกและตรวจสอบหลักการและเงื่อนไขต่างๆในการได้รับการเยียวยา 5,000 ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นกติกาเรื่องถ้าไม่ได้เพาะปลูกนะครับ ปีที่แล้วจะไม่ได้รับการเยียวยา 5,000 จนคนที่เกิดภัยแล้งเดือดร้อนไปด้วยนั้นกติกาไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าอธิบดีหรือปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในคุณอนันต์สุวรรณรัตน์เขาแก้อีกแบบหนึ่งก็คือบอกว่ากติกาขอใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ชาวนานะครับที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปีที่แล้วแต่อยากได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับรีบไปปลูกซะนะครับรีบไปปลูกนะครับแล้วก็ ทำการปลูกให้เสร็จนะครับภายใน15วันนี้แล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับใครที่ผ่านมาไม่มีพืชหรือไม่มีข้าวในนาครบ15วันรีบไปปลูกนะครับสรุปแบบนี้รีบไปปลูกให้เสร็จหาเอกสารหาหลักฐานมาให้ครบหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะส่งเอกสารต่างๆไปให้กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วก็เมื่อคุณรีบปลูกข้าวหรือปลูกพืชไร่ต่างๆครบ15วันหลังวันที่15พฤษภาคมก็ถือว่าเป็นการดำเนินการตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะครับสามารถได้รับการเยียวยาทันทีนะครับนี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายหลังจากที่วิพากษ์วิจารณ์กันมานานนะครับว่าเยียวยา 5,000 ในส่วนของเกษตรกรนั้นเป็นไปได้อย่างไรที่เหยื่อภัยแล้งไม่ได้รับเงินเพราะว่าเขาไม่ได้เพาะปลูกนะครับตอนนี้กระทรวงเกษตรปรับมาตรการแล้วสรุปสั้นๆเกษตรกรรีบไปปลูกอะไรก็ได้15วันให้จบนะครับทำเอกสารให้ครบหลังจากนั้นคุณจะได้รับการเยียวยาทันท่วงทีนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าถึงท่าทีล่าสุดของนักธุรกิจต่อความล่าช้าในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับนักธุรกิจชื่อดังออกมาบอกแล้วว่ายุคนี้ต้องเลิกพึ่งรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลเต็มไปด้วยอวิชชาน่าสมเพชทำไมพูดรุนแรงแบบนั้นเดี๋ยวคุยกันครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มั่วซั่วในการเยียวยานะครับนอกจากเรื่องของเยียวยา 5,000 นอกจากเรื่องเกษตรนะครับเรื่องของประกันสังคมก็ถือว่าเป็นความมั่วระดับเทพนะครับคนทุกคนอึดอัดเหมือนกันหมดโดยเฉพาะผู้ประกันตนซึ่งจ่ายเงินให้ตัวเองทำประกันสังคมทุกเดือนแต่กลับมีหลายคนมากซึ่งยังไม่ได้รับเงินสักบาทจากรัฐบาลทั้งที่เขาจ่ายเงินซื้อประกันจากรัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้เป็นเรื่องซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเกิดมตินะครับของกรรมการกองทุนประกันสังคมซึ่ง ไม่ยอมจ่ายเงิน เยียวยานะครับตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอนะครับแต่ว่าต้นสายปลายเหตุค่อนข้างซับซ้อนนั่นคือรัฐมนตรีแรงงานขอเงินประกันสังคมจ่ายเพิ่มแต่ว่าสำนักงานกองทุนประกันสังคมก็ตั้งข้อสังเกตมีเหตุมีผลว่าจริงๆภาระในการดูแลประชาชนเพิ่มเนี่ย ประกันสังคมเขาเพิ่มไปแล้วเขาจ่ายเงินเพิ่มไปแล้วแต่ส่วนของรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้ลงเงินเพิ่มในการดูแลคนซึ่งทำประกันสังคมเลยเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นแท็กติกของรัฐบาลในการสร้างภาพเหมือนกับว่าตัวเองได้ดูแลคนที่ทำประกันสังคมนะครับเงินกองทุนประกันสังคมมาจากเงินของลูกจ้างนายจ้างและรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าเอาเงินประกันสังคมจ่ายเพิ่มเท่ากับลูกจ้างมีส่วนจ่ายเยียวยาตัวเองนึกออกไหมฮะกลายเป็นลูกจ้างซึ่งตกงานเนี่ยจ่ายเยียวยาตัวเองร่วมกับรัฐบาลแต่สิ่งที่กรรมการกองทุนประกันสังคมฉลาดเขารู้ทันรัฐบาลเขาบอกว่าถ้าจะจ่ายเพิ่มเนี่ยรัฐบาลต้องเอาเงินรัฐบาลมาจ่ายไม่ใช่เอาเงินลูกจ้างไปเยียวยาลูกจ้างเพราะฉะนั้นแท็กติกของรัฐบาลเรื่องนี้อำมหิตจริงๆนะครับคุณควรจะจ่ายเยียวยาคนที่ตกงานผ่านประกันสังคมแต่รัฐบาลไม่ยอมควักเงินโยนภาระไปให้กรรมการกองทุนประกันสังคมกรรมการรู้ทันว่าถ้ากองทุนจ่ายเพิ่มเท่ากับลูกจ้างจ่ายเงินเยียวยาตัวเองหุ้นกับรัฐบาลซึ่งจริงๆรัฐบาลต้องเป็นคนจ่ายไม่ใช่เอาเงินของลูกจ้างมาจ่ายเยียวยาลูกจ้างนะครับเป็นแท็กติกที่ถือว่ากระทรวงแรงงานต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณจิรายุพรรคเพื่อไทยออกมาบอกแล้วนะครับว่าหม่อมเต่าไม่มีปัญญาบริหารเรื่องประกันสังคมเนี่ยก็ลาออกไปเลยนะครับรัฐบาลต้องจ่ายประกันสังคม 80% เดี๋ยวคุยกันต่อในรายการครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ความล่าช้าในการช่วยเหลือคนซึ่งตกงานหรือว่าเดือดร้อนจากประกันสังคมถือว่าเป็นตราบาปใหญ่นะครับที่ตอนนี้รัฐบาลยังทำไม่สำเร็จแล้วก็สัญญาณของการทำไม่สำเร็จมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งนานยิ่งแสดงถึงความมั่วนะครับตอนนี้เราทราบแล้วว่าการจ่ายเงินประกันสังคมให้ผู้ประกันตนที่ตกงานล่าช้านั้นเกิดจากมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ห่วยซึ่งรัฐบาลซื้อกันมาตอนไหนไม่ทราบตั้งแต่ปี 2552 สำนักงานกองทุนประกันสังคมซื้อแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันแล้วกลายเป็นว่าพอมันเกิดปัญหาว่างงานฉับพลันนั้นคอมพิวเตอร์ห่วยๆเก่าๆมันไม่สามารถจะตอบสนองการดูแลประชาชนได้นอกจากนั้นรัฐบาลเองก็ส่อสัญญาณของความขี้เหนียวนะครับไม่อยากจะช่วยเหลือคนตกงานผลักภาระให้กองทุนประกันสังคมจนกองทุนประกันสังคมรู้ทันนะครับตั้งคำถามว่าถ้าจะจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยคนที่ต้องควักเงินเพิ่มเนี่ยคือรัฐบาลนะครับไม่ใช่เอากองทุนประกันสังคมซึ่งเงินของกองทุนประกันสังคมมาจากรัฐบาลด้วยเนี่ยมาจ่ายเยียวยาแทนรัฐบาล1 ใน 3ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเยียวยาคนตกงานต้องทำโดยเร็วผ่านกองทุนประกันสังคมถูกต้องแต่เม็ดเงินที่เพิ่มรัฐบาลต้องเป็นคนรับผิดชอบเองเต็มๆอย่าใช้วิธีให้ลูกจ้างมีส่วนจ่ายเยียวยาลูกจ้างเองมันน่าเกลียดเพราะรัฐบาลทำลูกจ้างเดือดร้อนจะให้ลูกจ้างหุ้นกับรัฐบาลจ่ายเยียวยาลูกจ้างอัปยศอดสู น่าอายเลิกนะครับหม่อมเต่าต้องไปเอาเงินจากคณะรัฐมนตรีมาจ่ายลูกจ้างในส่วนของประกันสังคมที่เพิ่มเติมนะครับนี่คือบทพิสูจน์น้ำยาของหม่อมเต่านะครับคุณจิรายุทธพรรคเพื่อไทยออกมาตั้งคำถามแล้วว่าถ้าหม่อมเต่าไม่มีน้ำยาในการเพิ่มเงินประกันสังคมหม่อมเต่าก็ลาออกไปซะนะครับลาออกไปเลยนะครับเพราะว่าคุณเป็นรัฐมนตรีแรงงานคุณมีหน้าที่ดูแลคนตกงานมีหน้าที่ดูแลการว่างงานมีหน้าที่ดูแลประกันสังคมแต่ดูแลคนตกงานดูแลการว่างงานหม่อมเต่าก็ล้มเหลวถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับพูดถึงขั้นไล่คนตกงานให้ไป Google หางานตอนนั้นก็หลอยถ้วยมาทีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็มีปัญหานี้ประกันสังคมตั้งนานเงินยังไม่ได้นะครับถ้าไม่มีปัญญาบริหารก็ลาออกไปอย่าเป็นรัฐมนตรีนะครับความมั่วซั่วของรัฐบาลในการเยียวยาหรือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าว Voice TV คุณวีรนันท์กันหาเนี่ยไปเดินจตุจักรนะครับแล้วภาพที่คุณวีรนันท์ไปเดินเนี่ยมันน่าตกใจเพราะว่าจตุจักรเงียบเหงาตลาดนั้นซึ่งเคยคึกคักตอนนี้ แทบไม่มีคนเดินเลยเป็นสัญญาณว่าณเวลานี้ต่อให้รัฐบาลพยายามจะมีการผ่อนคลายการปิดประเทศผ่อนคลายการล็อกดาวน์ความซึมเศร้าซบเศร้าเหงาหงอยของเศรษฐกิจมันมาถึงที่จุดที่ต่อให้คุณเปิดตลาดคนก็ไม่ไปเดินตลาดนะครับตลาดซึ่งคึกคักตอนนี้แทบไม่มีคนคนขายของก็ไม่มาเพราะคนขายของรู้สึกว่า2เดือนเงินหมดไม่มีเงินเอาของมาขายนะครับนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่มาคนไทยก็ไม่ไปกลายเป็นตลาดนัดจตุจักรที่เงียบเหงาราวกับป่าช้าที่เปิดในยามกลางวันนะครับเป็นคำถามคล้ายๆกับปัญหาอื่นๆซึ่งเกิดขึ้นว่าณเวลานี้ความพังพินาศของเศรษฐกิจไทยจากมาตรการโควิดของรัฐบาลนั้นมันทำให้ต่อให้มีการเปิดเมืองต่อให้มีการกลับมาทำมาหากินได้นั้นเศรษฐกิจไทยประเทศนี้จะพังพินาศต่อไปหรือเปล่านะครับการเปิดเมืองเป็นเพียงแค่ปฐมบทของการเลิกจ้างของการหายนะต่อไปหรือเปล่านักธุรกิจโด่งดังนะครับคือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับโพสต์บทความค่อนข้างยืดยาวแต่ว่าจัดหนักรัฐบาลนะครับบอกว่ารัฐบาลในเวลานี้ต้องถือว่ารัฐบาลเต็มไปด้วยอวิชชาน่าสมเพชรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลทนงในอำนาจที่มีในวุฒิสภาและสภาผู้แทนรัฐบาลเชื่อว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจประชาชนก็ได้เพราะภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังไงก็จะได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการสืบทอดอำนาจจากคสช.ตลอดไปอย่างแน่นอนไม่มีทางเปลี่ยนขั้วคนยากจนจึงไม่สนใจไม่อยู่ในสายตารัฐบาลเลยแม้แต่น้อยนะครับคุณดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกไทยที่โด่งดังในระดับโลกพูดต่อนะครับว่าในทางตรงกันข้ามหากเป็นคนรวยซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของรัฐบาลในการหาเงินนั้นรัฐบาลรับฟังตลอดเวลาเป็นประชาชนเท่ากับคนยากจนนะครับแต่ว่าคนยากจนและคนชั้นกลางนั้นเหมือนไม่ใช่ประชาชนสำหรับรัฐบาลและอาจจะกลายเป็นภาระที่ รัฐบาลปิดประตูใส่หน้าด้วยซ้ำแล้วก็จบด้วยประโยคแบบนี้ว่าด้วยอวิชชาที่น่าสมเพชรัฐบาลนี้กำลังพาเศรษฐกิจของประเทศไปสู่หายนะที่อย่างลากลึกหนทางเดียวที่จะแก้ไขได้คือประเทศต้องมีผู้นำประเทศต้องมีคุณสมบัติ2ข้อหนึ่งก็คือความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ2คือความสามารถในการมองหาอากาศนะครับผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าความกังวลเรื่องพลเอกประยุทธ์ไม่มีศักยภาพจะฟื้นฟูประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่นักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งคนในวงการการเมืองที่ไม่ใช่สายการเมืองจ๋าพูดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตอนนี้ไม่มีโอกาสเป็นนายกประเทศไทยแล้วนะครับเพราะกติกาหลายอย่างหรือว่าคนของพลเอกประยุทธ์ทำจนคุณธนาธรเนี่ยหมดสิทธิ์เป็นนายกไปเรียบร้อยแล้วแต่คุณธนาธรบทบาทในการเป็นผู้นำความคิดยังมีก็พูดถึงการปฏิรูปประเทศเยอะพูดถึงการปรับโครงสร้างประเทศเยอะพูดถึงการอัปเกรดอุตสาหกรรมไทยพัฒนา SME ไทยเพื่อให้ประเทศไทยอยู่ได้หลังวิกฤตโควิด แต่เสียงของคนแบบคุณธนาธรก็ไม่มีทางถูกพลเอกประยุทธ์รับฟังนะครับหรือแม้กระทั่งคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับก็เป็นอดีตรองหัวหน้าประชาธิปัตย์ ตอนนี้มาทำพรรคกล้านะครับก็พยายามรวบรวมความคิดของนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือกลุ่มผู้ประกอบการนะครับกลุ่มฟินเทคต่างๆว่าจะฟื้นฟูประเทศไทยในอนาคตต่อจากนี้ไปอย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่งอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับอดีตแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ขยับขยายการต่อสู้ทางความคิดมากขึ้นเรื่อยๆว่าในการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้ไปนั้นการทำให้ธุรกิจขนาดเล็กฟื้นตัวคือทางออกนะครับการทำให้ธุรกิจขนาดเล็กมีเงินสดไหลวนรุนแรงไม่เปิดปัญหาสภาพคล่องคือทางออกนะครับณเวลานี้ถ้าเราดูสัญญาณของประเทศไทยณเวลานี้เป็นแบบนี้คือนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่ที่เป็นตัวแทนของเศรษฐกิจใหม่ๆว่าจะเป็นคนอย่างคุณธนาธรไม่ว่าจะเป็นคนอย่างคุณกรณ์นะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์หรือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคเขาพูดเรื่องคล้ายๆกันนะครับคือประชาชนอย่าพึ่งรัฐบาลพึ่งรัฐบาลไม่ได้แล้วถ้าอยากอยู่รอดเราต้องพึ่งตัวเองเราต้องพัฒนาวิสัยทัศน์ของเราเราต้องสร้างเศรษฐกิจนวัตกรรมหาทางเอาตัวรอดเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้พึ่งไม่ได้พึ่งไปก็มีแต่ตายกับตายนะครับอย่างที่คุณดวงฤทธิ์บอกว่าเต็มไปด้วยอวิชชาน่าสมเพชประชาชนเขามองรัฐบาลแบบนี้กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่ Overview ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับสวัสดีครับ
มันเป็นเรื่องสำคัญในการลงทุนนะคะ แต่ว่าการลงทุนทุกอย่างมันต้องใช้สตังค์แต่ในขณะที่ใช้สตังค์ทำอย่างไรให้มันคุ้มทุนเร็วที่สุด สิ่งที่เราลงทุนไปต้องคุ้มค่า แล้วทำงานให้ง่ายขึ้น สวยขึ้น เร็วขึ้น รวดเร็ว ปลอดภัย ลดความเหนื่อยล้าให้กับพนักงาน นั่นคือเราจะได้สินค้าที่มีคุณภาพค่ะ ดิฉันสมิลาหยกอุบลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานพัฒนาการเกษตรขอนแก่นจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นผู้ผลิตเครื่องนวดข้าว